สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่องของไทวังสะพุงอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้พามาหาเบิ่งเห็ดไคจ้า แต่ว่าพ้อเห็ดนาแลก่อนเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มาลุ้นกันเนาะจ้ะ มื้อนี้ว่าเฮาสิได้เห็ดพอแกงบ่เนาะจ้ะ แต่ว่าเอาเห็ดนาแลก่อน อุ๊ย เพีย อุ๊ย มีจูมน้อยอันพร้อมจ้ะ ถุงมือก็บ่ได้เอามาเนาะจ้ะ เห็ดนาแล นี่จีน้อยมันนะ
ค่อยให้มันใหญ่กัน
แฟนได้ดอกหนึ่งจ้ะ มาเคลียร์เบิ่งอีก อุ๊ย อุ๊ย นี่เด้ เห็ดสมาปีออก เห็ดนาแลออกจ้ะ จ้ะพี่น้อง มันเป็นจีน้อยๆ มันอยู่จ้ะ จ้ะ ปกไว้ก่อน มาหาเห็ดไค ได้เห็ดนาแลเนาะจ้ะ ไปจ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้า พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ เปื่อยแล้ว เห็ด แล้วพี่น้อง เฮาก็พ้อเห็ดไคดอกแรกของเฮาแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ อู้ บ่แม่นดอกเดียวตัวเนี้ย มีลูกน้อยพร้อม นี่จ้ะ เห็นบ่ จ้ะ จุ่มน้อยมันสิ จ้ะพี่น้อง เอาดอกนี้กันเนาะ โอ้ ขาแน่นดีจังจ้ะ นี่ จีน้อยมันจ้ะ พ้ออีกจุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ โอ้ มันยักเปียแล้วจ้ะพี่น้อง มันเป็นราไหม ว่าเอา ปกไว้นะจ๊ะ พอเป็นเชื้อ เราจะไปหาลุ้นกันต่อจ้า จ้ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วเนาะจ้า นี่กำลังเป็นจูมเลยจ้ะ จีน้อยก็มีอยู่จ้ะ นี่ก็จีนิดหน่อย จ้ะ ดอกงามจังจ้ะพี่น้อง จะพ้ออีกสองจีอยู่มอๆ กันนี่จ้ะ พ้ออีกแล้วเนาะจ้ะ สองจี จ้ะ ไปจ้ะ ไปลุ้นกัน เห็ดแดงจ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดหน้าแล้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง จีน้อยมันพร้อมจ้ะ จ้ะ โอ้ กำลังงาม เห็ดสมปิกำลังออกนะจ้ะ บ่ได้ไปเบิ่งมันเคยเอา จ้ะ ลุ้นกันต่อจ้า เห็ดหน้าแล้เนาะจ้ะ กำลังเป็นจีเลยจ้ะพี่น้อง อื้อหือ โอ้ย นี่พ้อเห็ดไข่อีกแล้วนะจ๊ะ จ้ะ ขี้หินเกาะ ไปจ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้า พ้ออีกแล้วนะจ๊ะ จีน้อยมันหล่น ฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตกบ่เซาจักเทื่อ ไปจ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้า พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ ออกอยู่เป็นแปนนะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ ไปหากันต่อจ้า พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า นี่ นี่ หนึ่งดอก อุ้ย นี่จุ่มน้อยมันก็มี นี่จุ่มน้อยมันจ้า นี่ เอาสิบ่เอาเนาะ สิปกไว้ เป็นอันนี้อีก แล้วก็นี้อีกเนาะจ้ะ เก็บก่อนจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มบ่ใหญ่จ้ะ มาได้ตัดตีนแค่เนาะจ้ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า นี่จ้ะ อยู่มอๆ กันจ้ะ โอ้ย อู้ เป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่ นี่อีก แล้วก็อยู่ไหนพุ้นอีกเนาะจ้ะ ว้า มาจ้ะ โอ้ย บ่แม่นอีกบ่นะ เคลียร์เบิ่งจ้า เก็บกันจ้าพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้น ค่ะพี่น้อง อันหมู่นี้หมู่ใหญ่อยู่เนาะจ้ะ สิเข้ามาเอานี่ก่อน อุ้ย มีกิ้งกือพร้อม กิ้งกือเฝ้าอยู่ อุ้ย มื้ออื่นเฮามาอีกบ่ ปกไว้เนาะนี่นะเนาะ เม็ดน้อยปกไว้เนาะจ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่มัน จ้า จ้ะพี่น้อง อันนี้แฟนเหยียบเนาะจ้ะ บ่เห็น โอ้ย อีกดอกหนึ่ง จ้ะ อีกจุ่มหนึ่ง อยู่มอๆ กันเนาะจ้ะ ปิดไป เดี๋ยวมันขี้หินก็ อันนี้เห็ดแปงจ้ะ นี่อีกจิ๋วจีน้อย อันนี้ปกไว้เนาะ ปกไว้ เอาใบไม้ปกไว้เลย
มันกำลังขึ้น ผุดหน่อยเต็มเลย
กำลังขึ้นอยู่ว่ะ นี่จ้ะ ได้หลายแล้วจ้าพี่น้อง ไปจ้า ไปลุ้นกันต่อ นี่
โอ้ ปลูกมาลงนะ มันก็นั่งตรงนั้น นั่นบ่ดิ
แม่น
โอ้ย เหยียบแล้วบ่เนี่ย
พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง หลายคักเนาะจ้ามื้อนี้ ขนาดคนมาตั้งหลาย คือว่าเฮาสิปกไว้ก่อน
เอาไปโลด
เอาโลดบ่
มาทีนี้มันยังจะเกิดแล้ว มันก็มีดอกซ้อนบ่ล่ะ
ไม่มีดอกเดียว จีน้อยมันจ้ะ จ้า ไปลุ้นกันต่อจ้า แฟนพ้ออีกแล้วจ้า เฮ้ย
นี่ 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 เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง
โอ้ย กำลังเป็นจุ่มพี่น้อง
ดอกไงวะ อื้อหือ สวยงาม
ดอกเป็นไง
สวยงาม สวยงาม
มีตัดขาให้เนี่ย
ขาบักไงเนาะ
มาแล้ว
นี่
ใส่กระตา จ้า พี่น้องได้หลายแล้วเนาะจ้า ตั้งแต่มาหาภูนี้บ่เคยได้หลายจักเทื่อ มีแต่อันบ่าวสาวไทเลยเนาะจ้า เอาไปแล้วลงให้เบิ่ง <laughs> เนาะจ้า ไปจ้า ไปหากันต่อจ้า น้องบ่รู้ว่าเห็ดอีหยังจ้ะ เห็ดปวกบ่พี่น้อง มีเห็ดปวกบ่จ้ะ หน้าตามันคือเป็นจังซี่ แต่ว่ามันบ่ค่อยกินเลยจ้ะ เห็ดหยังก็บ่รู้นะจ๊ะ ปล่อยเขาเป็นเชื้ออยู่นี่ แต่คาดว่าน่าจะเป็นเห็ดปวกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันมีแบบหอยกินอยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้ออยู่นี่แล้วเนาะจ้ะ ไปจ้ะ ไปหาต่อจ้า มันหลายดอก
เอาเบิ่งก่อน เอาให้ลุ้นนะ
ดอกใหญ่
ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน
ไข่ยักษ์ โอ้ เพียจุ่มหนึ่งนะ
เออ
นี่พี่น้อง โอ้ อันนี้จุ่ม จุ่มเห็ด จุ่มเห็ดเน่า เห็ดแป้ง เอาไปแกงใส่กัน ก็เห็ดนั่นแหละ เราจะมาเอาเห็ดไข่ยักษ์ของเราเด้อ
ดอกนี้ครับเลย
อู้ สองดอก
เออ ก็อย่างนั้น
โอ้ บ่แม่นดอกเดียว สองดอกพี่น้อง โอ้ เสียงลมกะตาย้านให้พี่น้อง โอ้ย สองดอก เฮ้ย โอ้ย มันขาหัก โอ้
โอ้ ขาบักใหญ่ เดี๋ยวเทียบกับหน้าด้วย โอ้ เอาใส่ไว้ เอาขามันได้เป็นอย่างนั้นนะ
เอาไปเจียว
เออ เจียวใส่กันก็ได้กันตัว โอ้ คุณนาย
จ้า ไปลุ้นกันอีกจ้า โอ้ มาไหม
เอา เริ่มมีศัตรูทำลายร่างกันแล้ว
แฟนว่าพ้อเห็ดจ้ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังว่าซั่น
นี่ นี่
โอ้ เห็นบ่ เห็ดไข่นี่แหละ โอ้ พี่น้อง ดอกมันใหญ่
วายว่ามันเห็ดไข่เนาะ
โอ้ โอ้ มีจีน้อยพร้อมเด้อ จ้า
โอ้โห
ไปจ้า ไปลุ้นกันต่อจ้า ไปจ้าพี่น้อง หาลงนะจ้าบัดเนี้ย นี่จ้ะ ได้หลายอยู่นะจ้ะมื้อเนี้ย ถึงดอกจูมดอกบาน ไปจ้ะ หาลงกันจ้า คนมาหลายนะจ้ะ บ่ทันเขาเจ้า มาสวยจ้ะ ออกมาก็ มาฮอดพี้ก็เที่ยงแล้วนะจ้ะ มาหา 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ
ต้องบอกเขามาว่ามาจากไหน
ไปจ้ะ หากันต่อจ้า หาลงกันจ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิได้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะจ้ะ กะต่ามันใหญ่ นี่ได้ฮอดจูม ได้ดอกจูมดอกบานเนาะจ้ะ นี่ จั่งใดก็มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเลยเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ แล้วมื้ออื่นสิมายามเบิ่งใหม่เนาะจ้า ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า